ให้ในทวิต
ว่า
ว่าได้ iPad
ว่าในเนี้ย ว่าในนี้
จะส่งให้ไง
ส่งให้หน่อย
เดี๋ยวบ้า
บ้าถ่ายรูป
บ้า
ใช่ใช่ใช่ เรียนจบแล้วค่ะเพิ่งจบเลยค่ะก่อนเข้าบ้านเอฟหนูก็แบบตอนนี้ก็สบายไม่ต้องมาแบบยุ่งเรื่องดอกเรียน
น้องชอบ น้องเรียกพี่ซักกันหน่อยเลย
นานยังอ่ะ
สักพักละแต่แป๊บเดียวนะก็เตะเตะเตะต่อยต่อยนี่จบแล้ว
รับ
อดถ่ายแล้ว
ก็บอกว่าแต่กินข้าว
หรือว่าเด็กหิว
หิว
แล้วรู้ได้ไงว่าเขามา ถ่ายเรื่อง
ก็เอ็มไปรายการมาก่อนไปรายการที่ อมรินทร์มาก่อนแล้ว แฟนก็ไป
ตารางงานบอกนะคุณพ่อค่ะ
ตารางงานค่ะ ลางานกันมาด้วยนะพ่อ
เอาหาน้ำมาสร้าง
ทานน้ำไหมคะพี่
เดี๋ยว
อายุดีกว่าแล้ว
บอกได้
ในบุญอะไร คะ
นี่ขอถ่ายกับลูกสาวหน่อยได้ไหม
ได้
เดี๋ยวดูน้ำ
เอ็มทำท่าต่อยดูนะดูนะ
ดูนะดู
เดี๋ยวดูนะดูน้ำนะ
อะไรนะ
ดูนะ ไม่มีอะไรไม่มีอะไรไม่
มา ใครจะเป็นคู่ชก
ไป เฮ้ยได้ยินเสียงเตะเมื่อกี้แล้วใครเดินเจ๊เหรอเจ๊เป็นกระสอบเลย บ้าจริง
ได้พักเลย
เป็นคู่ชกในหัวใจ
โอ้ย
ไปไหม
เย็นกูด่าได้ไหม
เป็นใครนะ
เมนจักรจันทร์ก็อย่างเงี้ยแหละ
พูดไม่ถูกเลย
เมนนะครับผม
เมนเขาก็ผมอ่ะ
เมนจันก็ได้
เมนจัน
คนแต่ก่อนแล้วแบบมีที่หนึ่งแต่ว่า
เอ็มสวยอ่ะบ้าจริง
เมนใครนะ
เมนนะ
แต่ก่อนออฟฟิศแยกไป
เอ็มงาม
ไม่จำนะมหาลัยอ่ะ
ไม่
ช่วงเอฟนี่แหละแบบนอนหน้าทีวี ดูลูกตลอดเวลา
ได้เมื่อไหร่เมื่อไหร่ถามได้
เอารูปทับหน้าเลยดีกว่า
ครับผมครับผมไปตรงนู้นแล้วชิบหาย
เงียบ
แม่ง
เงียบสักที
ครับผมเลย
เกลียดมันจังเลย
เกลียดแม่ง
ไม่ใช่ค่ะ เล่น
เล่น
สักหน่อยนี่ก็ติ๊งต้องมาละ
แมนจริง
สวยสวยหมดเลยก็ไม่เคย
เอม เอมมันมีที่เปิดขวดอยู่นี่ ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง ถ้าจะ ดีไม่ขอไฟแช็กเลย
เดี๋ยวบอกว่า
เปิด
โอ้โห ได้เข้าในบ้านดีกว่าพี่ ได้ค่ะพี่ขอบคุณค่ะพี่นุ้ยพรุ่งนี้พี่เก๋ใช่ไหมใช่พรุ่งนี้พี่เก๋โทรศัพท์หนูเปล่า
พี่เก๋ก็มาว่ะพี่เก๋ก็มา
โอเคค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
เราต้องใส่หน่อย
วันนี้วันเกิดแม่เขาแหละ
จริงเหรอไหนคุณแม่ไหน คุณแม่ไหนไปไหน
หลอกเราแรกเรา เพื่ออะไรนะ
เพื่ออะไรเอ็มเพื่ออะไรเพื่ออะไรเอ็ม
โปรตีน ฮะ อะไรนะยิบเดี๋ยวมึงโดนใกล้คออะไร
จะชนกันเองละ
แล้วรูปนี้เมื่อไหร่จะไปดูในพันทิปได้
เดี๋ยว
ต้องรอต้องรอไม่ได้ พ่อใจเย็นๆพ่อใจเย็น
พ่อเปิดเป็นด้วยเหรอเอ็มยังเปิดไม่เป็นเลยเนี่ย
เดี๋ยวนี้เด็กๆก็บอก
ดีนะพ่อไม่เล่นทวิตเตอร์
เป็นเรื่องที่ดีจริงๆ
ทำไมเจ๊ก็ เห็นน้องแคร์ไม่ได้แล้วนะ
ถ่ายรูปไหม
อ่า
ไปด้วยกันไหม
ฮะ ใช่
ไม่มี AR นะวันเนี้ย
ไปดิเข้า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 ไปเข้าไป เข้าไปดิเข้าไปดิ
เอาอีกแล้ว
เข้าไปดิเข้าไปดิ
ไปครับ
เออ อีทำไม
อะไร
ไม่อยากถ่ายกับเอมหรืออะไร
เกมคือนักมวยเลยนะ
อะไร
เดี๋ยวเจ๊เน่ง
เจ๊เอาเลยเจ๊เปิด
มา
เจ๊เน่งเจ๊เน่งอ่ะเจ๊เน่งเต็มเลยนะไม่มีใครกล้าวิ่งเข้าไปเลย
โอ้โหเจ๊น่ะนี่ไง ตัวเปิดมาแล้ว
เจ๊เน่งใครเนี่ย
เจ๊ก็เข้ามาดิ
ขานแน่เลยจะเตะขนาดนั้นอ่ะไม่ หัวเธอจังเลยมาค่ะลูกค่ะ
เดินอ้อมดิเออ
อ้อมทำไม
เจ๊เน่งเปิดนี่คืองานเปิด
ไปดิ
แต่วันนี้ฉันโสดมากไม่เอากล้องพี่ฮู
ถ่ายเดียว
เดี๋ยว
ครับ
ไปเกาหลีด้วยแกให้พี่ฮูกถ่าย
เร็วจริงๆ โอเคค่ะขอทีหนึ่งสอง
ลูกละร้อย
ลูกละร้อยลูกละร้อย
เอาโสพิดามา
ถามท่านไปเกาหลีแล้วลูกละร้อย อะไร
พี่เก๋
เก๋ นี่ตอนนี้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 หนึ่งสองไปเนี่ยหนึ่งสอง โอเค
ท่านี้ไม่เอาท่าตีเข่าใส่ไปเลย เดี๋ยว
มาอีกแล้วมาอีกแล้ว พรุ่งนี้นะ
ไปแล้ว
นี่คิดเงินนะ
ถ่ายรูปไปเอาอายมาดิ
เดี๋ยว
ไปไหน
ไปกินนี่
มโน
เดี๋ยวโทรนะ
ให้น้องตีเข่าใส่เลยนะ
แน่นแฟ้หน่อยนะคะ
พี่กิ๊บบวม
โดยละมุน
ได้
มาค่ะ
ไหนครับทำท่าไหนครับ
เดี๋ยวนะ
ท่าไหนครับท่าไหนท่ามวยต่อยมวยต่อยมวยต่อยมวย
ไอ้มวยต้องทำอะไร มา
ก็มีคนกล้องไหนวะพี่อยู่ไหนวะ
อยู่นี่หนึ่งสองไปนี่หนึ่งสอง โอเค
แอนอยู่ไหนวะแอนไหน
แอนแอดมินค่ะแอดมินบ้าอะไร
ใครมาไกลใครมาไกล
แอดมินมา
แอดมินมา
เรามาไกลไป
ยา
คนใต้คนใต้
เกลียดคนตาย คนตายแรง ใช่เกลียดมึงอ่ะ
น้ำเหรอ
โอเค เจาะเฉาะเอมไงล้อเล่น ถ่ายก็ได้เดี๋ยวค่อยถ่ายถ่ายเขา
เป็นแฟนคลับตั้งแต่น้องเบนเลย
เจ๊ยืมโทรศัพท์ ยืมโทรศัพท์
ไม่ทันแล้วเดี๋ยวกูบอกให้ เจอแล้วกูบอกให้
เดี๋ยวพี่บอกให้ เจอ ถ่ายป่ะ ถ่ายบ้านแล้วเขาไปถ่ายดิมาเดี๋ยวถ่ายให้เขาไป
ยังไม่เคยถ่ายรูปคู่กับน้องนะแต่ไม่เอาไม่อยาก อยู่ในจุดที่ จะให้น้องดูผม
เอาแบบหน้าไม่บาน
ไป
บ้านเดียว
เร็ว ไปเร็วด้วยกันไปเร็วกัน ไปเกาหลีกับเอม
ไปเร็ว พี่ฝนมันไม่มีโอกาสง่ายเลย โอกาสไม่ได้มาบ่อย
กลุ่มเลย
อันนี้หมดยังอ่ะ
พี่ฝนไปแล้ว
ยัง เป็นวันนี้เป็นวันนี้
ถ่ายพี่ได้ไหมถ่ายพี่ได้ไหม
ลงชื่อเลยลงชื่อไปเกาหลี
ลงชื่อไปเกาหลีกลับก่อนใครถ่ายรูปนี่ต้องไปเกาหลีนะ
ถ่ายเดียวก่อนให้ถ่ายเดียวก่อน
โอเค
ขอรูปด้วยนะ
ขอรูป เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหม เขินอยู่เนี่ย เขินทุกคนแหละอยู่ตรงเนี้ย เขินก็เขินพี่ก็ยังไม่กล้า พี่อ้วนน่ารักใช่ไหม
แล้วใครจะกดล่ะ
อ้าวอ้วนตรงไหนวะ อ้วนตรงไหนวะ ไม่อ้วน อันนี้คืออะไรเซลฟี่แบบ
เดี๋ยวนะ ตั้งเวลา เปลี่ยนนี่คือเบื้องหลังเบื้องหลัง
คืออะไรวะ
โห สอนพี่ดาเข้าไปนี่สั่นใหญ่เลย
นี่ ฉันยืนสะกดให้เธอนาน ตัวบิดไปบิดมา
ไปเลยเอ็มร้อยลูก เมมนี่ไม่เต็มร้อยลูก
อยากถ่ายด้วย
เกาหลีผมเกาหลียังจองได้อยู่เดี๋ยวโทรบอกพี่ย่าให้
ถ่ายรวมหมดเลย
เกาหลีเกาหลี
เกาหลีเกาหลี
มา
เห็นฉันไหมเห็นฉันไหม
เหมือนเห็นแต่เก๋อะ
แต่เอมอ่ะเห็นรู้ว่า
เห็นแต่เก๋ ส่องในจอนี่เห็นแต่แว่นเนี่ยมันบังแสงเขาเนี่ย
อะไร อุ้ยคานก็มา
อุ้ยคาน
ครับ แต่ลูกมวยค่ะ มันใช่เรื่องไหม
ใช่
เอาที่นี่เลยเหรอพี่
ใช่เหรอ ใช่ไหม ยังก็สั่นนะเนี่ย
พกแล้วขนาดนั้น อะไรเจ๊อะไรเจ๊ห้องโชว์โอเคโอเคตกใจ